หนึ่งดวงตาหนึ่งน้ำใจ
หนึ่งดวงตาหนึ่งน้ำใจเลยครับ
หนึ่งดวงตาหนึ่งน้ำใจ
วันนี้เพิ่งจะพาทุกคนมาคุยกับผู้ป่วยต้อกระจกที่โรงพยาบาลนครปฐมกันค่ะ
คือมันเหมือนมีเยื่ออะไรบังตาตลอดเวลาเราก็ขยี้ขยี้ไปไปก็ฝ้ามองไม่เห็นก็คือพอดีได้โครงการเขาก็เลยได้ทำฟรีก็ตาชัดแจ๋วเหมือนข้างข้างที่ยังไม่เป็นอ่ะขอบคุณที่ให้โอกาสประชาชน
เป็นต้อต้อกระจกมองไม่เห็น ขอบคุณคุณหมอมากๆเลย ทุกส่วนแหละ
มองไม่เห็นเลยครับ มันเหมือนหมอกเลยครับ พอดีได้โครงการนี้ก็ดีใจครับ ตอนนี้ตาสว่างมากเลยครับ มองเห็นชัด
มาเจอโครงการนี้ครับ ดีใจที่สุดเลยก่อนผ่าตัดนี่โอ้โหมองอะไรไม่รู้แล้วมันเป็นภาพซ้อนไปหมดเลยขอบคุณที่ได้มีโครงการอย่างนี้ฮะตื้นตันจริงๆเลยครับ ขอให้โครงการนี้มีทำไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหดีจริงๆ
ร่วมสนับสนุนโครงการผ่าตัดรักษาหนึ่งดวงตาจากหนึ่งน้ำใจ ภายใต้โครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์ ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลย เพื่อพวกเขาจะได้กลับมามีดวงตาสดใส มองเห็นได้ชัด และกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติค่ะ
โครงการหนึ่งดวงตาหนึ่งน้ำใจค่ะ